สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ระบบ Onetrack Smart Safety ขั้นตอนการใช้งานมีดังนี้ กรอก User และ Password ให้เรียบร้อย แล้วกดเข้าสู่ระบบ ที่หน้าโฮมด้านซ้ายมือจะแสดงการแจ้งเตือนการกระทำที่เข้าข่ายการกระทำผิดของกรมขนส่ง ด้านบนจะแสดงจำนวนรถทั้งหมดในฟีดและยังมีการแจ้งเตือนในส่วนของหมายเลขออนไลน์เรียลไทม์อัตราออนไลน์ตามเวลาจริง หมายเลขออนไลน์ อัตราออนไลน์จำนวนความเสียหาย อัตราความเสียหาย และด้านล่างจะแสดงแดชบอร์ดภาพรวมต่างๆของการกระทำผิด รวมถึงการสรุปภาพรวมพฤติกรรมของผู้ขับขี่ในรูปแบบของกราฟเส้น ผู้ใช้งานสามารถเลือกให้กราฟเส้นแสดงจำนวนการกระทำผิดเป็นแบบต่อวัน สัปดาห์ และเดือนได้ ที่ตั้งจะแสดงตำแหน่งของรถในเวลานั้นๆแบบเรียลไทม์โดยเลือกรถที่เราต้องการดูที่ตั้งทางด้านซ้าย แล้วคลิกเลือกรถที่เราต้องการดู หลังจากที่คลิกเลือกรถแล้ว แผนที่จะแสดงที่ตั้งของรถพร้อมข้อมูลต่างๆ ในเวลานั้นขึ้นมา ซึ่งสามารถดูได้ทั้งแบบแผนที่ ดาวเทียม และ OpenStreetMap ในหน้านี้ผู้ใช้งานสามารถดูวิดีโอของรถได้แบบเรียลไทม์โดยกดดับเบิลคลิกที่รถคันที่เราต้องการเลือกดู กล้องจะแสดงภาพรถคันที่เราเลือกขึ้นมาครับ สถิติ ADAS คือการเรียกดูพฤติกรรมเข้าข่ายการกระทำผิดต่างๆ เช่น การหาว การสูบบุหรี่ การออกจากเลน การชนข้างหน้าเป็นต้น วิธีการเรียกดูข้อมูล คือกำหนดเลือกเวลา เลือกยานพาหนะ เลือกค้นหารถ เลือกชนิดการเตือน ในกรณีกำหนดความต้องการเรียบร้อยแล้ว กดคำว่า สืบค้น เพื่อให้ข้อมูลแสดงรายละเอียด สามารถกดไอคอนรูปตา เพื่อดูภาพบันทึกในแต่ละพฤติกรรมได้ นำเมาส์ไปวางบริเวณรูปภาพที่โชว์พฤติกรรม จะแสดงรายละเอียดเพิ่มเติม กดเลือกตำแหน่ง จะโชว์ตำแหน่งรถบนหน้าแผนที่ Google Map ให้ทราบ สรุป ADAS คือการดูภาพรวมเชิงสถิติในรูปแบบต่างๆ วิธีการเรียกดูข้อมูลคือกำหนดเลือกเวลา เลือกยานพาหนะ เลือกค้นหารถ เลือกชนิดการเตือน ในกรณีกำหนดความต้องการเรียบร้อยแล้ว ให้กดคำว่าสืบค้น เพื่อให้ข้อมูลแสดงรายละเอียด ตามตัวอย่างภาพที่ปรากฏ ผู้ใช้งานสามารถเลือกดูบันทึกการกระทำผิดของผู้ขับขี่ได้ ทั้งรูปแบบภาพถ่ายและวิดีโอ โดยเลือกวัน เวลา และรถที่ต้องการดูการกระทำผิดของผู้ขับขี่ หลังจากนั้นกดสืบค้น โปรแกรมจะแสดงภาพถ่ายวิดีโอของรถที่เลือกไว้ ตามหัวข้อที่กำหนด โดยในแต่ละหัวข้อสามารถดาวน์โหลดได้สูงสุด 10 วิดีโอ หรือ 10 รูปภาพ ต่อการดาวน์โหลด 1 ครั้ง ทั้งหมดนี้คือวิธีการใช้งานเบื้องต้นของระบบ Onetrack Smart Safety ที่จะทำให้คุณใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 106 5322 ที่พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง อย่าลืมกดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆก่อนใครนะครับ